สวัสดีครับ ต่อไปเป็นบทที่สองครับ โครงสร้างส่วนงานและงานตามภาระหน้าที่ของระบบการควบคุมภายในนะครับ ส่วนงานก็จะแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือส่วนงานย่อยนะครับ ในที่นี้จะพูดถึงเฉพาะส่วนภูมิภาคครับ ก็หมายถึงระดับการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ ระดับฝ่าย ระดับเขต และระดับสายงานนะครับ ส่วนประเภทที่สองนะครับ ส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ ก็จะหมายถึงการไฟฟ้าสาขาย่อย การไฟฟ้าสาขาครับ แผนกในการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ กอง ประจำฝ่าย ประจำเขต และประจำสำนักผู้ช่วยผู้ว่าการรองผู้ว่าการนะครับ ต่อไปเป็นโครงสร้างของสายงานการไฟฟ้านะครับ และระดับเขตนะครับ โดยส่วนงานย่อยนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่บล็อกสีน้ำเงินนะครับ และส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ ก็จะอยู่ในบล็อกนะครับ สีขาวใสนะครับผม โดยจะแบ่งเป็นนะครับ รองผู้ระดับรองผู้ว่าการนะครับ ระดับเขตและระดับฝ่ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนงานย่อยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ ต่อไปเป็นโครงสร้างการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ ในบล็อกสีม่วงส่วนงานย่อยก็คือการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนบล็อกสีขาวครับ ส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผนกต่างๆของการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็การไฟฟ้าสาขานะครับ แล้วก็การไฟฟ้าสาขาย่อยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยเนี่ยนะครับ ในระบบควบคุมภายในเนี่ยถือว่ามีระดับเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกของการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ หรือว่าทั้งสำนักงานการไฟฟ้าสาขา และทั้งสำนักงานการไฟฟ้าสาขาย่อย ต่อไปเป็นภาระหน้าที่นะครับของส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ การไฟฟ้าสาขาย่อย การไฟฟ้าสาขานะครับ และแผนกในการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ กองประจำฝ่ายประจำเขต และประจำสำนัก ผู้ช่วยผู้ว่าการรองผู้ว่าการนะครับ ก็จะถือว่าอยู่ในส่วนงานภายใต้ส่วนงานย่อยนะครับ มีภาระหน้าที่นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ บันทึกผลการติดตามการปฏิบัติงานระหว่างปีนะครับ และประเมินผลที่รับผิดชอบนะครับ ณ สิ้นปีในกระดาษทำการแปดช่องนะครับ ข้อสองนะครับ จัดเตรียมข้อมูลเอกสารอ้างอิงที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อไว้รอการสอบทานนะครับ ข้อสามจัดส่งกระดาษทำการแปดช่องนะครับ ให้คณะทำงานคณะอนุกรรมการที่สังกัดนะครับ ต่อไปภาระหน้าที่ของส่วนงานย่อยนะครับ ก็หมายถึงนะครับ ระดับการไฟฟ้าชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ ระดับฝ่าย ระดับเขตนะครับ แล้วก็ระดับสายงานนะครับ ก็จะมีภาระหน้าที่นะครับ แต่งตั้งคณะทำงานคณะอนุกรรมการนะครับ ควบคุมภายในของส่วนงานย่อยนะครับ โดยทำหน้าที่สอบทานการติดตามการปฏิบัติงานระหว่างปี และการประเมินผลที่รับผิดชอบณสิ้นปีนะครับ โดยใช้เครื่องมือกระดาษทำการแปดช่องนะครับ และใช้แบบสอบถามนะครับ การควบคุมภายในหรือว่าจุดควบคุมกระบวนงานนะครับข้อ สอง ประเมินนะครับ องค์ประกอบการควบคุมภายในนะครับ ภาคผนวกกของสตงนะครับ ก็คือ ห้า องค์ประกอบในบทที่หนึ่งนะครับ และประเมินนะครับ การควบคุมภายในภาคผนวกขของสตงนะครับ อันนี้ทำเฉพาะส่วนงานย่อยระดับเขตและระดับสายงาน และหน่วยงานที่ขึ้นตรงผู้ว่าการเท่านั้นนะครับ ข้อสามนะครับ จัดทำรายงานการควบคุมภายในประจำปีนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแบบฟอร์มปยหนึ่งนะครับ ต้องมีทุกหน่วยงานนะครับ และแบบฟอร์มปยสองนะครับ ถ้ามี ส่งให้คณะทำงานและคณะอนุกรรมการต่อไปครับ